สำหรับเบอร์สามเนี่ยค่ะเป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วกลางนะไม่ว่าจะเป็นแบบถุงหรือว่าเป็นแบบนี้พี่เน่จะอิงเบอร์เดียวกันนะคะ อันนี้ก็คืออาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วกลางของแม่จันใต้ แต่ว่าทีนี้มันแปลกมากตรงที่แบบว่าพอเวลาที่เราชงด้วยแคปซูลนะคะ คือธรรมดาแล้วเนี่ยเบอร์สามคั่วกลางเนี่ยมันก็จะมี acidity หรือว่ามีความเปรี้ยวค่อนข้างที่จะแบบคือไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ก็จะเจอเปรี้ยวแหละอะไรแบบนี้เพราะว่าความเป็นกาแฟคั่วกลางเนาะ แต่ว่าทีนี้พอเวลาที่เรามาชงด้วยแคปซูลนะคะ คือมันแปลกมากตรงที่บอกความเปรี้ยวมันเบามาก แล้วมันกลายเป็นมันดื่มง่ายมาก
Wow.
มันอารมณ์เหมือนเรากินกาแฟดริปแบบนั้นเลยอะ่ะ เออจริงๆ ยิ่งถ้าหากว่าเราชงมาแบบดึงมาออกมาเหมือนกับแบบอเมริกาโน่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้จะแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเรากินกาแฟดริปเลย คือมันจะแบบสดชื่นสดชื่นเบาๆเบาๆ แล้วก็แต่หอม แล้วก็เออแล้วก็ body ดี body ก็คือแบบแน่นอยู่ในปากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เปรี้ยวเบาๆ แล้วก็หอมถั่ว หอมแบบเอ่อหอมคาราเมลช็อกโกแลตอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือ character ของกาแฟแม่จันใต้แบบนี้นะคะอ่ะก็นี่จะเป็นเบอร์สามนะคะ ในหนึ่งกล่องก็จะมีให้สิบแคปเนาะ เบอร์สี่ก็จะเป็นกาแฟอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะนี่เดี๋ยวพี่เน่ชงให้ดูนะคะอาราบิก้าคั่วกลางเข้มของแม่จันใต้เหมือนกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาชงกาแฟด้วยเครื่องแคปซูลคอสโมนะคะ ซึ่งเราจะได้เป็นกาแฟที่เข้มอะค่ะ แล้วก็เปรี้ยวเบามากๆมากๆอย่างนั้นเลยนะคะ มีแบบปลายน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เข้มแต่ไม่ขมนะคะ แล้วก็ไม่ไหม้ด้วย เออ นะคะ นี่หอมเลยอะนี่จริงๆนี่นั่งตรงนี้ยังหอมเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เบอร์สี่นะคะ ดูครีมมากเขาดี เห็นป่ะ นี่หอมมันยันนี่เลยนะคะเนี่ย ลองดู เห็นไหมคะ นี่ คือแบบสวยเลยอะเห็นไหมคะ หืม น้ำลายจะไหล อยากกิน ใครที่ชอบสไตล์แบบกาแฟเข้มเข้มหน่อย แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันฉ่ำปากเงี้ยค่ะ คือเปรี้ยวเบาๆเบาๆบางๆนะคะ เหมือนมันมีรสชาติหลากหลายมากมายอยู่ในปากเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็ แนะนำเลยนะคะ เบอร์สี่นะคะ ตื่น ถ้าแบบว่าเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดนะคะ ก็คือเบอร์สามเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ acidity หรือความเปรี้ยวสดชื่นมากกว่าเบอร์สี่เนาะ แต่ว่าถ้าความเข้มอะค่ะ เบอร์สี่ก็จะเข้มมากกว่า ทีนี้เบอร์สามเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนว่าพอเราดื่มไปค่ะ มันจะแบบหอมถั่ว แล้วก็มีความคาราเมลแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะกินกาแฟพี่เน่นึกว่าแบบเคยมีนะลูกค้าถามพอพี่ทำลาเต้กินอะลูกค้านึกว่าพี่ใส่ไซรัปคาราเมลให้เพราะเขาเขาได้กลิ่นเหมือนความคาราเมลอะเออที่มันที่มันแบบ mix กับนมไปอะไรเงี้ยบอกอ๋อไม่ได้ใส่จริงๆแล้วมันมันเป็นคาราเมลจากกาแฟอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าที่นี้พอเป็นกาแฟคั่วกลางเบอร์สามอะค่ะคือพอมาเป็นแคปซูลเนี่ยคือมันเปรี้ยวเบามากๆค่ะแล้วมัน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 กลมกล่อมอะมันกลมกล่อมจนน้องพี่เน่ที่แบบเขาทานกาแฟเปรี้ยวไม่ได้อะน้องที่ออฟฟิศอะเขากินได้เขาบอกเฮ้ยอร่อยมากมันกลายเป็นแบบมันกินง่ายอะแล้วสำหรับแคปซูลนะคะเบอร์สามนี่เป็นเบอร์ขายดีสุดเออเพราะว่ามันคนที่กินแล้วติดใจกลับมาซื้อแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่จะเป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะกลางเข้มก็จะมีความเข้มหน่อยขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบขมนะเข้มแล้วก็แบบเปรี้ยวน้อยมากๆเปรี้ยวแค่แบบไปปลายบางๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หวานหวานหวานติดคอ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนมันมีความฉ่ำในปากอะค่ะ เหมือนแบบว่าเรากินผลไม้ที่แบบมันฉ่ำอยู่ในปากอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันแบบเป็นผลไม้เปรี้ยวหรืออะไร มันจะไม่ได้เปรี้ยวแบบเบอร์สามนึกออกป่ะ เออแบบนั้นเนาะ ก็เบอร์สี่ก็จะเข้มขึ้นแหละแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าถ้าเราชอบแบบไม่ได้ชอบเปรี้ยวมากก็เบอร์สี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีความรู้สึกว่าเออดื่มเปรี้ยวได้แล้วก็แบบชอบหอมๆฟุ้งๆอะไรค่ะ ลองเบอร์สามดูรับรองติดใจ